มาถึงช่วงนี้คุณผู้ชมครับ Doctor Tech นะครับในพบหมอรามาวันพุธนะครับในช่วงต้นชั่วโมงแรกเราก็จะมีนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับทั้งทั้งที่เป็นแบบเทคโนโลยีจ๋าๆเลย
ครับ ครับ
รวมถึงนวัตกรรมแบบที่คุณผู้ชมเองเนี่ยนะครับสามารถหาได้ง่ายๆนะฮะรอบๆตัวแล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อสุขภาพได้
ใช่ หาได้ง่ายๆครับ ครับ
วันนี้เห็นอาจารย์บอกว่า
เราพูดเรื่องกะละมังใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะอาจารย์หินครับอาจารย์ครับข้างในนี้มีหินครับ
ไม่ใช่ <laughs> หินนะครับ นะครับ อ่า ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องของหินนะครับซึ่งมีการประยุกต์เอามาใช้ในเชิงของสุขภาพ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่ามันมีการวิจัยสนับสนุนนะ ไม่ใช่ Doctor Tech พูดมาลอยๆว่าไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์แล้วมันไม่มีจริงนะครับ ที่เทอรี่เขาก็เลยหวังดีไปขนหินมาให้ทาง Doctor Tech เลยนะครับ อ่า ให้ดูนี่ครับ
เยอะแยะมากมายฮะ
เยอะแยะเลยนะฮะ
หินนี่มีหลายสีนะฮะ
อืม มีหลายอันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ มีลักษณะรูปแบบหลายลักษณะตั้งแต่ก้อนเล็กไปก้อนใหญ่นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าตัวหินเนี่ยเข้าไปใช้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องติดตามดูเรื่องของวิทยากันนิดดูดู
ครับ
นะฮะ
ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกไม่เพียงแต่เป็นการส่งเสริมสุขภาพเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้ในการบำบัดหรือบรรเทาอาการของโรคบางโรคได้ การนวดฝ่าเท้าก็ถือเป็นศาสตร์การแพทย์ทางเลือกแขนงหนึ่ง ซึ่งสืบทอดกันมาแต่โบราณ วันนี้เราจึงนำเสนอวิธีการที่จะนวดเท้าได้เอง โดยไม่ต้องให้คนอื่นมานวดให้ และไม่ต้องเข้าร้านนวดเลยครับ เป็นวิธีที่สามารถทำได้ที่บ้านคนเดียว ทำตอนไหนก็ได้ด้วยครับ แค่มีเพียงหินหรือลูกแก้ว และพื้นในบ้าน พื้นหน้าบ้าน หรือพื้นที่ไหนก็ได้ รวมถึงมีกระมังกว้างๆสักใบก็ได้ครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถนวดเท้าได้แล้วครับ ง่ายๆ แต่ได้ใจความนะครับ
เป็นไงเริ่มสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหม <laughs> นะ
ครับอาจารย์
อุตส่าห์ไปขนมาซะเยอะเลยนะครับหลากหลายหินเมื่อกี้ผมนึกว่าเทอรี่ไม่สนใจ
อ๋อจริงฮะอาจารย์ ผมกำลังสังเกตหินที่อยู่ในวี
ครับ
ที อาร์ เมื่อสักครู่อยู่นะครับที่เขาลงไปเหยียบว่ามันเป็นสิ่งอันเดียวกับที่ผมหยิบจับขึ้นมาแล้วก็เอามา
ครับ อือฮึ น่า น่าจะใกล้ๆกันนะ
เล่นๆดมๆหรือเปล่าเมื่อสักครู่
<laughs> นะครับ อ่า ต้องบอกว่าไอ้เราเห็นหินเนี่ยก็คงแบบเป็นเรื่องสิ่งที่ใกล้ตัวธรรมดาธรรมดานะครับแต่ต้องบอกว่าตัวนี้เองเนี่ยเข้ามาช่วยเรื่องของเชิงสุขภาพได้
ครับอาจารย์ ครับ อืม
ค่อนข้างจะดีเลยแล้วราคาถูกนะครับ
ครับ ครับ
แล้วแต่ของหินก็มีลักษณะก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดบอกว่า อาจารย์หมอหรือว่า Doctor Tech บอกว่ามีประโยชน์ยังไง ต้องบอกเลยนะครับเนี่ยมีวิจัยนะครับต้องบอกมีวิจัยทั้งในไทยและต่างประเทศเลยนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีก้อนหินนี่แหละนะครับว่าเอามาช่วยอะไรได้บ้างนะครับมีการทดลองนะครับที่สถาบันวิจัยโอเรกอนสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ ครับ
มีการทดลองเอาผู้ป่วยทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบคนนะครับทดลองประมาณสี่เดือน
ครับ อืม
นะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มเลยกลุ่มหนึ่งก็ให้เดินย่ำหินแบบเนี้ย
ครับ
นะครับทุกวันอีกกลุ่มหนึ่งก็ตามปกติเป็นตัวเปรียบเทียบกันพอรักครบสี่เดือนก็มาประเมินผลนะครับพบว่าผลที่ดีขึ้นในกลุ่มของกลุ่มวิจัยที่เดินบนก้อนหินที่มีความแตกต่างของความลักษณะตัวนี้นะฮะ
อืม ครับ ครับ ครับ
พบว่ามีการทรงตัวที่ดีขึ้นหมายถึงว่าการทรงตัวการยืนการอะไรต่างๆเนี้ยดีขึ้น
อ๋อ ครับ ๆ ๆ
แล้วก็มีระบบการไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับอีกกลุ่มอย่างมีนัยสำคัญ
อืม ครับ ที่เดินบนพื้นเรียบ ๆนะครับ
ใช่ที่เดินพื้นเรียบๆนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าก็มีคนพยายามประยุกต์เอาตัวนี้เข้ามาใช้กับในคนปกติ
ครับ อ๋อครับ
คนสูงอายุนะครับและคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานนะครับในของไทยเอง
อืม ครับ อ้าว
ก็บอกไม่น้อยหน้าก็มีการทำทดลองที่โรงพยาบาลละโนด
ครับ ครับ
นะครับจังหวัดสงขลานะครับเอาคนไข้ผู้ป่วยเบาหวานเลยนะทั้งหมดประมาณเขาบอกเยอะเลยแปดร้อยเจ็ดสิบกว่าคนมาทดลองนะครับพวกนี้มีอาการเท้าชาอยู่ประมาณสักห้าสิบสี่คน
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับก็เอามาแบ่งเป็นสองกลุ่มแบบนี้เลย
ครับอาจารย์
กลุ่มแต่นี้เขาจะใช้เล่นเล่นลักษณะของการนวดเท้าด้วยนะครับ
ครับ
ทำกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือปกติควบคุมเหมือนกันพบว่าในกลุ่มที่ทำนะครับการนวดเท้าหรืออะไรกันอย่างเงี้ยจนเรียบร้อยดีเนี่ยนะครับพบว่าความรู้สึกนะครับของเท้าเนี่ยดีขึ้น
ครับ ครับๆ ครับ อืม
นะครับทั้งสองข้าง
อ้อ
นะครับ
ครับ
โดยพบว่าเท้าซ้ายดีขึ้น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และเท้าขวาดีขึ้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งสองข้างดีขึ้นแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ
อืมครับ
นะครับซึ่งแสดงว่าก้อนหินเนี่ยต้องไปมีบทบาทหรือไปมีผลเกี่ยวกับเรื่องของไดนามิกอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการไหลเวียนของเลือดหรือระบบประสาทของของเท้าเรานะครับ
ครับ ครับ ของโลหิตนะครับอ๋อ ครับอาจารย์ แต่ว่าอย่างในกรณีกลุ่มของผู้ป่วยเบาหวานเองเนี่ย
นะ
หลาย ๆคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ในกรณีที่มีแผลที่เกิดขึ้นในบริเวณเท้า
ครับ
หรือว่าหลาย ๆ คนอาจจะรู้จักกันในลักษณะของแผลเบาหวาน
อือฮึครับ ใช่ครับ
ซึ่งกลัวกันมากเลย เพราะว่าผู้ป่วยเบาหวานเองเนี่ย เมื่อเป็นแผลแล้วก็รักษาหายยาก
ครับ
แต่ว่าการนวดแบบนี้นี่ก็จะช่วยถือว่าเป็นการป้องกันเบื้องต้นด้วย
ใช่ ครับ ก็คือ ชาน้อยลงไงพอชาน้อยลงเนี่ยการไปเตะการไปเกิดพยานอันตรายมันก็น้อยลงนะครับเพราะว่าความรู้สึกของเขาดีขึ้น
อ๋อ ครับอาจารย์ อืม แต่ก็ต้องเลือกหินที่ที่ปลอดภัยด้วย
นะครับ ต้องเลือกหินที่ดีใช่ครับอาจจะมี
ก็คือไม่มีแหลมคมอะนะครับ
ใช่เป็นเม็ดที่ค่อนข้างทื่อปุ้น
ครับ
หรือกลมนะครับแล้วก็มีการวางแบบค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรคงคงที่ไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับ
ครับ ครับ อืม
แล้วเวลาเขาบอกการวางเท้าลงบนบนหินที่มีความตะปุ่มตะป่ำที่แตกต่างกันเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่กดทับบางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้ถูกกดทับมันก็จะมีความต่างของเลือดที่ไหลเวียน
ครับ ครับอาจารย์ อ๋อ
นะครับทำให้มีการบีบรัดหรือมีการสควีซของเลือดที่ไหลเวียนไปมาซึ่งพวกนี้จะช่วยกระตุ้นเรื่องของการไหลเวียนของเลือดของ
ครับ ครับ
ปลายมือปลายเท้าแล้วก็กระตุ้นของระบบประสาทไปพร้อมๆกัน
ครับ อืม
นะครับ
ครับอาจารย์ครับ อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมฟังแล้วหรือว่าเห็นจาก วี ที อาร์ แล้วเนี่ยอยากจะลองบ้าง เพราะว่าจริงๆการนวดเท้าด้วยด้วยหินในลักษณะนี้นี่ก็ไม่น่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ อืม ประหยัดไม่ต้องมีคนมานวดไม่ต้องเสียสตางค์
นะฮะ ใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
นะครับ
แล้วที่สำคัญก็สามารถไปกระตุ้นเอาหลอดเลือดบริเวณที่ฝ่าเท้าเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับอาจารย์
ครับ ครับ
ควรจะเริ่มทำอย่างไร
อืม
ทำวันละกี่นาทีทำบ่อยได้มากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์
ครับ ครับจริงๆเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วคนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำกันนะครับมีคนพูดถึงว่าบางคนไปทำในสวนเคยเห็นสวนที่มีหินพวกนี้ไปวางไหม
ครับ ครับอาจารย์
นะครับก็ทำไว้ครั้งแรกไปเดิน สองสาม วัน
ครับ
อีกหลังจากนั้นไม่เคยเดินเลย
อ้าวเหรอฮะ
นะครับก็เลยมีคนประยุกต์ว่ามันก็ต้องอยู่ใกล้ๆตัวบางคนก็เอาหินตัวนี้เป็นเป็นประกอบของส่วนของพื้นในห้องน้ำ
ครับ อ๋อ
ซึ่งมันเป็นข้อปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันเราต้องเข้าห้องน้ำ
ครับครับ
ทำหล่อเลยแล้วมีหินตรงนี้ทุกวันที่เราเข้าห้องน้ำเราก็จะมีการย่ำบนพื้นตรงนี้นะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อืม ครับ อืม
ต่อวันอันนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นเลือดลมทำให้การไหลเวียนของเลือดบริเวณปลายเท้าดีขึ้นทำให้ระบบประสาทเนี่ยได้ถูกกระตุ้นแล้วก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็คงต้องเอาสิ่งที่เราต้องทำทุกวันจะดีกว่านะครับหลายๆคนจัดอย่างดีเลยมีสวนสุขภาพแต่ไม่ได้ไปอันนี้มันอยู่ที่ความตั้งใจ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับอืม
โอ้โฮนี่จริงๆผมแอบคิดประยุกต์ด้วยนะอาจารย์ว่าจริงๆถ้าในกรณีที่ใช้กะละมังแบบนี้เนี่ยนะฮะหลายครั้งเอยจะมีสูตรใช่ไหมฮะอาจารย์เวลาผู้ที่มีกลิ่นเท้าเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
รวมไปถึงผู้ที่อยากจะทำสปาเท้าแบบง่ายๆที่บ้านโดยการใช้เกลือกับมะกรูดนะฮะ
อืม ครับ อ่า
แล้วก็เทใส่ลงไปกับน้ำอุ่นๆเนี่ยนะฮะอาจารย์แล้วก็ขึ้นไปยืนเหยียบซะหน่อยโอ้โฮอันนี้เท้าก็หอมด้วย
อือฮึครับ ครับแต่ก็ต้องก็ต้อง อ่านั่นก็เป็นเป็นการเพิ่มเติมภูมิปัญญา
ครับ
ชาวบ้านเข้าไปด้วยนะครับเต๋อจะเปิดแฟรนไชส์หรือเปล่า
ครับ อ๋อ ยังครับยัง
<laughs> ยังใช่ไหม
เดี๋ยวจะกลับไปลองทำที่บ้านก่อนฮะว่าจะเกิดแผลที่เท้าตัวเองหรือเปล่า
นะครับเออครับดีดีนะของเทอรี่ ก็เป็นอันที่เข้าไปเพิ่มคุณค่าของการใช้ก้อนหินพวกนี้ให้มีประโยชน์แต่ต้องเลือกนะครับอย่าอย่าให้มันก้อนมันใหญ่แตกต่างกันมากก็ต้องเป็นก้อนที่เหมาะสม
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตอนเหยียบไปไม่ใช่แบบมันคลอนไปคลอนมาเราก็จะล้มได้ง่าย
ครับ อ๋อ
นะครับแต่เรื่องการใช้น้ำการใช้น้ำมะกรูดใช่ไหม
ครับ
ตะไคร้อะไรต่างๆนี่ก็เป็นสมุนไพร
ใส่เกลือใช่ไหมครับ
ของไทยเหมือนกันที่ช่วยลดเรื่องกลิ่นที่ไม่ไม่พึงประสงค์นะครับแล้วก็พวกสมุนไพรพวกนี้ช่วยทำให้หลอดเลือดขยายตัวด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ โอ้นะครับ อ่ะก็ลองปรับสูตรกันดูคุณผู้ชมครับ
อืม
อันนี้ลองได้นะครับแต่ว่าก็มีข้อจำกัดเรื่องของหินอย่างที่อาจารย์บอกก็อย่าหาหินที่แหลมคมมากนะครับ
ครับ ครับ แหลมคมครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือต้นชั่วโมงแรกในพบหมอรามา พาคุณผู้ชมไปพักเคารพธงชาติกันแล้วครับ ช่วงหน้ากลับมา
ครับ
Doctor Tech หรือว่าหมอหนึ่งของเราก็ยังอยู่นะฮะ ในช่วงลัดคิวหมอ ตอบคำถามสุขภาพให้กับคุณผู้ชมตลอด
ครับ
หนึ่ง ชั่วโมงเต็มเลยนะครับ ร่วมกับอาจารย์แพทย์หญิงน้ำฝนโพธิชำนาญนะครับ จากภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับอาจารย์ครับ
ครับดูยิ้ม ยิ้มกลุ้มกลิ่มกลุ้มกลิ่ม ยิ้มยิ้มกลุ้มกลิ่มกันไปแล้วนะครับ
อ๋อเหรอครับอาจารย์ครับ อาจารย์แพทย์หญิงน้ำฝนโพธิชำนาญ
<laughs> ครับ
จากภาควิชารังสีวิทยา คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องราวของการดูแลแผลบริเวณที่ฉายรังสีครับ
อืม
อ๋อ dead air ไปเลยอาจารย์เป็นยังไงฮะ
เออ ได้เลย
ยิ้มให้กับอาจารย์อยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับตอนนี้พาคุณผู้ชมไปพักเคารพธงชาติกันแล้วครับ
แหม ครับครับ
เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าลัดคิวหมอครับ
ครับ